วันนี้เราก็มาอยู่ที่สงขลากันนะครับ <laughs> ห้องนอน กระเป๋าเสื้อผ้า บอกเลยที่เนี่ยที่ผมเอาสัตว์ไปเลี้ยงที่บ้าน อย่างเช่นไก่ชนนะ เมื่อประมาณหลายปีแล้วแหละ 2 ปีก่อนได้แล้วมั้ง ใครวะ อ๋อ แม่ บางทีอาจจะไปเจอตอนที่ผมกลับไปที่บ้านเลยก็ได้นะ นกกระจอกมาทำรังที่ระบายแล้วเนี่ย แล้วก็แอร์ บ้านไม่มีแอร์ คลิปนี้จะลงพรุ่งนี้ วันนี้วันเสาร์ มาอยู่ที่นี่เน็ตไม่ค่อยดีหรอก ไม่มีด้วย มาเยี่ยมย่า นี่ก็รีโมทแอร์ ไม่ได้มาปีนึงแล้วนะ โควิดบ้างอะไรบ้าง โทรทัศน์ใหม่ คิดถึงที่นี่อะ เดี๋ยวเปิดหน้าต่างให้ดูนอกบ้านก่อน ไม่มีอะไรมาก เนี่ย ตามเนี้ย เสียงอะไรขออภัยด้วยนะครับ เขาคุยกัน เนี่ย สมัย 2 ปีก่อน เอามาปลูกไว้ เอาต้นไม้มาปลูกไว้บ้างนะ ก็ไม่มาก ป่ากล้วย ที่เคยเล่าไว้ แต่ว่าพูดเป็นภาษาใต้ ใครทันยุคนั้นก็ไม่รู้แหละ นี่น้ำฝน สมัยนี้คนที่นี่ก็ยังกินกันอยู่นะครับ บ้านผมก็ไม่กินแล้ว ซื้อน้ำขวดกินกัน มาที่นี่ก็ยังกินน้ำโอ่งที่เป็นน้ำฝนรองลงมา แล้วก็ปิดไอ้นี้ไว้ด้วย นอนดีกว่า <laughs> แม่ง ไม่มีอะไรทำเลย เดี๋ยวก็ออกไปดูหญ้าอีก ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวก็เจอกันตอนที่ไปที่บ้านเลยมั้ง บ้านเกิดของไอ้ไก่ตัวสีแดงที่เมื่อ 2 ปีก่อน 3 ปีก่อนได้ถ่ายไว้อะไรแบบนี้ ว่าไปว่ามาก็คิดถึงนะ นี่ไม่ได้มาจะไม่ใช่ปีเลย ปี 2 เดือนแล้วที่ไม่ได้มาที่นี่ ก็อีกนานอีกกว่าจะมา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก 2 นาทีก็พอแล้วครับ ขอลาไปก่อนละ เดี๋ยวก็มีคลิปอีกแหละ แต่ไม่รู้จะถ่ายอะไรอะ ไม่ได้ออกไปริมทะเลอะไรแบบเนี้ย ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย